สวัสดีครับทุกๆคนตอนนี้ทุกๆคนอยู่กับผม ช่องอะไรครับช่องนคร แงะนะครับผม แงะ คลิปนี้นะครับทุกๆคนเดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนนะครับ เราจะมาแกะ เราจะมาแคะเราจะมาทุบอะไรครับ นี่ครับทุกๆคน กำลังเป็นกระแสร้อนแรงเลยครับ เหรียญเจริญพรล่าง วัดห้วยด้วนนะครับผม ข้างในนี้จะมีอะไรนะครับผมทำไมคนถึง แห่เช่าบูชากันนะครับผมเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกล่องนี้นะครับว่า ข้างในนี้จะมีอะไรซ่อนอยู่นะครับ ทำไมถึงแพงจัง ไปชมกันเลยครับ ครับเอาละครับทุกๆคนนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคง่ายๆนะครับผมเพราะตอนนี้ เหรียญของหลวงพ่อที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับก็คือว่าเหรียญเจริญพรล่างนะครับ การันตีโดยป่องสุพรรณการันตีนะครับผม อาจจะมีเพจบางเพจนะครับที่ใช้วิชามานะครับหัวหมอครับถ้าใครจะเช่าถ้าใครชอบเหรียญของหลวงพ่อนะครับจะเช่าซื้อหาอะไรครับ ต้องศึกษาเพจที่ปล่อยพระดีๆนะครับ ความน่าเชื่อถืออย่างเดียวไม่พอครับ สังเกตง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้มีรอยกรีดนะครับเนี่ย ตรงนี้มีรอยกรีดนะครับ เขาจะปล่อยบูชามาเช่าครับมีรอยกรีดคือเขาแกะไปแล้วครับผมเขาแกะรุ่นเนื้อไปนะครับ และวิธีใหม่นะครับ ตรงนี้จะงัดเปิดออกไปครับ โดยที่ตรงนี้ยังไม่มีรอยแกะนะครับเนี่ยตรงนี้อันตรายมากเพื่อนๆก็ จะเช่าซื้อหาอะไรก็ดูความน่าเชื่อถือศึกษาให้ดีๆครับ แต่ถ้าใครเช่าพระกับผมนี่ไม่ต้องห่วงครับ ผมแกะก็คือแกะบอกแกะครับอันที่ไม่แกะคือบอกไม่แกะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นเนื้อกันนะครับว่าด้านในนี้จะเป็นเนื้ออะไรนะครับ ตอนนี้เล็กกระแสเล่นแรงมากเลยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะกรีดให้เพื่อนๆดู ตอนนี้นะครับผมปล่อยไปไม่รู้จะกี่เหรียญแล้วครับเหรียญเนี้ย ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ นะครับ nakorn5623 นะครับ Facebook ก็นครแงะนะครับ ดูเลยครับเพื่อนๆเนี่ย ของเดิมจะแท้นะครับจะแน่นหมด แน่นทุกอย่างครับเปิดมาครับ ลุ้นครับ เปิดออกมา ผมลืมไปครับมันไม่ข้างในนี่อีกชั้นนึงครับมันมีครับโทษทีครับ ขอให้เนื้อดีๆเถอะพ่อหลวงพ่อ ยังไม่เคยได้เนื้อดีๆเขาสักทีเลยผมอะ เปิดออกมา เนื้ออะไร เนื้ออะไร โอ้โหทุกๆคน สุดๆครับโอ้โหผมได้เนื้อดีแล้ว นี่ ตอกชอช้างแบบนี้ครับเนื้อชนวนครับโอ้โหสุดยอดครับ เนื้อชนวนครับนี่เนื้อนี้สวยสุดครับเต็มองค์ครับเจริญพรล่างเต็มองค์ครับ ดูความสวยงามครับเพื่อนๆดูความคมความแท้ครับนี่ชอช้างชัดเจนครับแบบนี้ เจริญพรล่างครับดูนะครับเพื่อนๆ อายุเก้า หูยเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆทุกๆคน แต่ก็ผมแกะเหรียญมาครับผมยังไม่เคยได้เนื้อแบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อที่ดีมากครับ โอ้โหแต่ด้านหลังครับน่าเสียดายครับ ตอนนี้ที่เขาเล่นกันนะครับผมนี่ผมจะบอกทุกเพื่อน ผมจะบอกอะไรเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะครับโอ้โหโทรศัพท์ร่วง โอ้ยเกือบพังครับโอ้ยตื่นเต้นครับ ขอโทษนะครับทุกๆคน เดี๋ยวใหม่ เพื่อนโอ้โหโทรศัพท์เกือบพังนะครับ ตื่นเต้นนี่ โค้ดอะไรเนี่ยลืมให้เพื่อนๆดูโค้ด กล้องไม่เห็นเห็นไหมเนี่ย นี่ครับผมด้านหลังนะครับทุกๆคน1465นะครับโค้ด ดูความคมของเหรียญครับ ไม่มีความผิดปกติอะไรนะครับผม แต่ถือว่าเนื้อนี้ก็สวยครับ เนื้อชนวนนะครับต่อโค้ดแบบนี้ครับชัดเจนครับ โอเคครับผ่านไป1เหรียญครับเดี๋ยวเรามาลุ้นเหรียญที่2กันนะครับ เหรียญที่2ขอให้ได้เนื้อดีๆนะหลวงพ่อโอ้โหเหรียญแรกครับที่ผมได้เนื้อดีๆครับ แต่เหรียญดีเนื้อดีหรือไม่ดีครับพุทธคุณเหมือนกันครับผมแล้วเขาก็เล่นกันแพงมากครับตอนนี้ เปิดเหรียญที่2มาจะต้องแน่นครับกล่องต้องแน่น นี่ครับฝาบนตรงนี้จะต้องแน่นหมดครับนี่จะโยกไม่ได้ครับ เพจที่เขาทำการโกงเขาจะแกะตรงนี้ครับแล้วก็งัดมาจากด้านหลังนะครับงัดด้านนี้มาเพื่อเปิดตรงนี้ก็จะซีลเหมือนเดิมครับ เจ้าหาอะไรกันก็ระวังระวังด้วยครับ แต่สำหรับผมนี่ไม่มีครับผมไม่กล้าเอาช่อง YouTube ผมมาเสี่ยงหรอกครับ เปิดมาครับหลวงพ่อขอให้ได้เนื้อดีๆครับลุ้นเพื่อนๆลุ้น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  เนื้ออะไร เฮ้ย อะไรเนี่ย เนื้ออะไรไม่รู้ครับ แต่ก็โอเคครับเหรียญนี้ ดีหมดครับหลวงพ่อ ดูด้านหลังดูโค้ดด้านหลังแล้วกันเป็นเลขตองเนาะ ตองไหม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  ไม่มีความผิดปกติอะไรเลยได้ครับ7876นะครับผม7876นะครับเหรียญนี้ ผมให้ เฉพาะ FC นะครับผม 1,850นะครับผมถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์นะครับผม 1,850ครับเหรียญนี้นะครับ ตอนนี้ราคาแรงมากนะครับผมบอกได้เลยครับ นี่ผมเอา 1,850นะครับ แต่ข้อมูลการติดต่อนะครับไลน์นะครับผมด้านล่างคลิปเลยนะครับผม มันจะมีปุ่มสามเหลี่ยมด้านล่างครับกดลงไปปุ๊บแล้วมันจะเจอข้อมูลการติดต่อด้านล่างครับ แต่เหรียญนี้ผมขอ มีเพิ่มนะครับผมเพิ่มนะครับเพราะเป็นเหรียญเนื้อพิเศษนะครับขอเพิ่มนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ พูดคุยกันได้ครับผมก็ ถ้าราคาโดนใจผมก็ง่ายๆครับผมเราคุยกันได้ครับสำหรับ FC ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า พูดเท่านี้แหละครับผม แงะ